ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับเรานะครับเจริญกรุงพระเครื่องนะ ใน อี พี ที่ สี่สิบเจ็ด แล้วนะครับ อ่าพี่ๆท่านใดนะครับสนใจติดต่อพระเครื่องเจริญกรุงนะ ติดต่อเข้ามาที่ ศูนย์ เก้า แปด สาม เจ็ด สาม เก้า สอง สอง เจ็ด นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ เก้า แปด สาม เจ็ด สาม เก้า สอง สอง เจ็ด นะ เรามี คิว อาร์ Code ให้สแกนด้วยนะครับถ้าแอดเข้ามาไม่ติดนะครับ เรามีส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะสำหรับท่านที่ไม่สะดวกในการโอนนะครับ ทักกันเข้ามานะชอบรายการไหนพี่ๆทักกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับสมาชิกใหม่นะอย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจด้วยนะครับเพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเจริญกรุงพระเครื่องด้วยนะครับ อ่า เรามาดูกันดีกว่านะครับมวลสารนะ อี พี แรก อี พี ที่ สี่สิบเจ็ด มีอะไรบ้างนะครับรายการแรกนะอ่าเรามาดูกันดีกว่านะครับ อ่า อย่าลืมนะครับช่วยกันกดติดตามด้วยนะครับสำหรับสมาชิกที่เข้ามารับชมใหม่ๆนะ อ่าสวยๆแบบนี้นะมวลสารเก่งแกร่งแบบนี้เลยนะครับ อ่า ดูนะครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่ดูซุ้มนะครับเกต จดซุ้มนะครับ อ่า ถูกใจก็ ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับเจริญกรุงพระเครื่องนะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ปิดบอกปิดได้เลยนะครับ อ่าดูมวลสารด้านข้างนะ อ่า ดูด้านหลัง เหลืองๆแจ่มๆอย่างนี้เลยนะครับ แบ่งปันกันไปนะครับ สี่ร้อยบาทนะรายการแรก สวยๆแบบนี้เลยเราแบ่งปันกันไปได้เลยนะ พี่ๆท่านใดสนใจทักกันเข้ามาได้เลยนะครับสี่ร้อยบาทรายการแรก ดูกันให้ชอบชมกันให้ใช่นะครับ ทักกันเข้ามาเลยนะ ปิดบอกปิดคำเดียวเท่านั้นนะครับ อ่ารายการแรกสี่ร้อยบาทนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่สองนะ อ่า รายการที่สอง เราสามารถขอภาพเพิ่มเติมได้นะครับ ทักเข้ามาหาเราเลือกดูได้นะอ่า สนใจรายการไหนก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ พิมพ์ก้นคกนะเนื้อก้นคก ไม่ใช่พิมพ์ก้นคกอ่า ดูมวลสารนะ สวยๆแบบนี้เลยนะ เราแบ่งปันกันนะครับ สนใจรายการไหนก็ทักกันเข้ามาได้เลย อ่า ดูมวลสารนะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ แบ่งปันกันนะครับ อ่า ทักกันเข้ามานะครับ กดติดตาม กดถูกใจกัน อ่า ปิดบอกปิดคำเดียวนะครับ ปิดบอกปิดเลย เรา สับไม่เกินสามวันนะครับ ส่งถึงบ้านเลยนะ รับพระได้เลย ชมพระได้เลย อ่า รายการที่สอง สี่ร้อยบาทนะครับ สี่ร้อยบาท อ่า รายการที่สอง แบ่งปันกันไปนะครับ ดูหน้าพระนะ ถูกใจองค์ไหนจ้องไว้เลยนะครับ อ่า ต่อไปเป็นรายการที่สามนะครับ สนใจรายการไหนก็มองกันไว้นะ แล้วทักกันเข้ามาหลังรายการก็ได้นะครับ จดไว้นะ รายการที่สามนะครับ อ่า นี่เลย มวลสาร ถูกใจรายการไหนทักกันเข้ามานะครับ อ่า นี่เลย มวลสารนะ แบ่งปันกันไปอันนี้ ลวดลายนะ ด้านข้างด้านหลังนะ โอ้โห แจ่มๆแบบนี้เลยนะครับ ปิดบอกปิดนะครับ คำเดียวเท่านั้นนะ พี่ทักกันเข้ามานะ แอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะครับ แอดไลน์กันเข้ามาได้เลย แล้วก็ทักเข้ามา สนใจรายการไหนขอภาพเพิ่มเติม ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ เราแบ่งปันกันไปนะครับ สวยๆแบบนี้ ปิดบอกปิดคำเดียวนะครับ เดี๋ยวนะ มันจับไม่จับนะ กล้องไม่จับ อ่า โอเค ประมาณนี้เลยนะครับ รายการที่สาม สี่ร้อยบาทนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่สี่นะ อ่ารายการที่สี่มาแล้วนะครับ อ่ามีรักปิดทองนะ อ่าทักกันเข้ามาได้เลยนะครับพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับสนใจรายการไหนก็ทักกันเข้ามา ไม่ต้องเกรงใจนะครับแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยทักกันเข้ามานะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สี่สิบหกแล้วนะครับ อ่าสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ปิดทองลงรักนะ อ่าดูมวลสารด้านข้างนะครับ อ่า ดูมวลสารด้านหลังนะครับ รอยแห้งรอย ยุบรอยย่นนะ สวยๆเลยขนาดนี้เลยนะครับเก่าๆเก็บๆอย่างนี้เลยเราแบ่งปันกันไปนะครับ สนใจรายการไหนทักกันเข้ามานะเจริญกรุงพระเครื่องนะ ยินดีต้อนรับนะครับสมาชิกใหม่ๆสมาชิกเก่า ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับท่านที่ยังไม่เคยทักก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับสนใจรายการไหนนะ ดูกันแล้วชมกันแล้วอยากถามอะไรก็ทักกันเข้ามานะครับ อ่า รายการที่สี่นะสี่ร้อยบาทนะครับ รายการที่สี่ สี่ร้อยบาท อ่า ต่อไปเป็นรายการที่ห้านะครับรายการที่ห้า รายการที่ห้า อ่ามวลสารประมาณนี้เลยนะครับ อ่า ดูครับเก่งแกร่งดูด้านข้างดูเนื้อนะครับมวลสารนะสนใจรายการไหนมีทาง ก็แบ่งปันกันไปนะ นี่ครับคราบแคลไซต์นะครับ สวยๆอย่างนี้รอยจับของคราบแคลไซต์เหม็นเม็ดผงพุทธคุณนะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับรายการที่ห้านะดูด้านข้างมวลสารด้านข้างนะครับ อืม อ่าปิดบอกปิดนะครับปิดบอกปิดรายการที่ห้าโทษทีครับ อ่าดูมวลสารด้านหลังนะครับ สวยๆแบบนี้เลย อ่า แบ่งปันกันไปนะ ปิดบอกปิดคำเดียวเท่านั้นนะครับ สนใจรายการไหนพี่ๆก็ทักกันเข้ามานะ ดูครับดูมวลสารนะ ดูครับ อือหือ แจ่มๆอย่างนี้เลยนะ ปิดให้ปิดเลยนะครับ สี่ร้อยบาทนะครับ รายการที่ห้านะ อ่า สี่ร้อยบาทนะ โอ้โห ไฟตก โอเคครับ สี่ร้อยบาทรายการที่ห้า เดี๋ยวเพิ่มไฟนิดนึงนะครับ ภาพไฟมันดับ อ่า รายการที่ห้า สี่ร้อยบาทนะ ต่อไปเป็นรายการที่หกนะครับ รายการที่หกนะ ดูให้แจ่มๆชัดๆกันเข้าเลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ สนใจรายการไหนทักกันเข้ามาได้เลย ปิดบอกปิดคำเดียวนะ ปิดบอกปิดคำเดียว รายการที่หก สี่ร้อยบาทนะครับ อ่า กดติดตามกันนะครับ กดติดตามกดถูกใจนะ เรามีคลิปชมกัน เราทำคลิป ทุกวันนะครับ อ่า ยิน เราทำคลิปกันทุกวัน ทักกันเข้ามานะ กดติดตามเข้าไว้นะครับ เจริญกรุงพระเครื่องนะครับ แบ่งปันกันไปนะครับ รายการที่หก สี่ร้อยบาทนะครับ สนใจรายการไหนทักกันเข้ามานะฮะ สนใจรายการไหนทักกันเข้ามาได้เลย อ่า สี่ร้อยบาทรายการที่หกนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ด อ่า ดูกันให้ชอบชมกันให้ใช่นะครับ พี่ๆท่านใดชมแล้วทักกันเข้ามาได้เลยนะ สนใจรายการไหนก็ทักกันเข้ามา อ่า พี่ครับดูครับ พี่ๆท่านใดดูนะ มวลสารนะ โอ้โห แบบนี้เลย เนื้อแกร่งๆ แน่นๆ หนึบๆ ดูพี่ดูแห้งๆ อย่างนี้เลยนะ แตก ราย อ่า พิมพ์ สมเด็จเกศไชโยพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับ อ่า ดูนะครับ แบ่งปันกันไปนะครับ พระบ้านๆนะ เราแบ่งปันกันไปพี่ดูมวลสารด้านข้างนะ โอ้โห โอ้ ด้านหลังก็สวยนะพี่โทษที อ่า ด้านหลังก็สวยนะครับ ดูครับ อื้อหือ มวลสารด้านหลังก็สวย อ่า แบ่งปันกันไปนะครับ พี่ๆท่านใดนะ สนใจนะ ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ ปิดบอกปิดคำเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่เกินสามวันนะ หนึ่ง สอง สาม ถึงบ้านท่านเลยนะครับ อ่า เรามีบริการส่งฟรีนะ เก็บเงินปลายทางนะ ถ้าท่านไม่สะดวกในการโอนนะครับ อ่า สี่ร้อยบาทนะครับ สมเด็จเกศไชโยพิมพ์เจ็ดชั้นนะ แบ่งปันกันไปนะ รายการที่เจ็ดนะครับ อ่า ชอบรายการไหนพี่ก็ทักมาได้เลยนะ สนใจรายการไหนก็ทักมาได้เลย ต่อไปเป็นรายการที่แปดนะครับ รายการที่แปด อ่า แบ่งปันกันไปนะ ถูกตาต้องใจรายการไหนทักกันเข้ามานะครับ ปิดบอกปิดนะ ใกล้ปีใหม่แล้ว อ่า เอาไปแบ่งปันเพื่อนร่วมงาน เอาไปแบ่งปันคนที่อยู่ทางบ้านนะครับ ที่เราจะกลับปีใหม่หรือว่าเข้าไปหานะครับ อ่า มีพระไปฝากนะ อ่า แบ่งปันกันไปนะครับ ดูครับมวลสารนะครับ ช่วงนี้ต้องสะสมและแบ่งปันเก็บแบ่งปันนะ นำไปฝากพี่ๆน้องๆนะ ดูด้านหลังนะครับ ปิดบอกปิดคำเดียวเท่านั้นนะครับ เจริญกรุงพระเครื่องนะครับ ไม่เกินสามวันส่งถึงท่านแน่นอนนะครับ อ่ะ สี่ร้อยบาทรายการที่แปดผ่านไป ต่อไปเป็นรายการที่เก้านะครับ รายการที่เก้า อ่า ดูครับมวลสารแบบนี้เลย ดูสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สนใจทักกันเข้ามาได้นะครับ พี่ๆท่านใดนะ อ่า มวลสารประมาณนี้เลยนะพี่ แน่นๆหนึบๆแกร่งมากองค์นี้ รับประกันความแกร่งนะครับ โอ้โห อกกระบอกร่องลึกเลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ อ่า ปิดบอกปิดคำเดียวเท่านั้นนะครับ สวยๆแบบนี้เลย อ่า ดูครับ ท่านใดสนใจนะ สมาชิกใหม่ๆนะ ที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมนะครับ ทักกันเข้ามาได้เลยนะ รายการนี้สวยมากครับ อ่า แบ่งปันกันไปนะ อ่า ดูกันให้ชอบชมกันให้ใช่นะ อือหือ ด้านหลังเขียน อ่า ข้างบนนะ ขลังหรือเปล่าครับ อ่า โตรอสอสองสี่นะครับ อ่า โต ก็หลวงพ่อโตแล้วนะครับ สวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวดูช้าๆชัดๆนะครับ ค่อยๆเข้าถึงครับ มวลสารนะ พี่ดูนะครับ สอง สองสี่นะครับ รอสอสองสี่ อ่ะ เดี๋ยวดูช้าๆชัดๆค่อยๆดูกันไปนะ อ่า เราแบ่งปันกันนะครับ ท่านใดสนใจนะ ทักกันเข้ามานะ สวยมากครับ รายการนี้ อ่ะ สี่ร้อยบาทครับ รายการนี้ สี่ร้อยบาทนะ ไม่ต้องแย่งกันนะครับ ค่อยๆทักกันเข้ามานะครับ สนใจรายการไหนทักกันเข้ามาได้เลยนะ ทักก่อนได้ก่อนนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบแล้ว อ่า เรามาดูมวลสารรายการที่สิบนะครับ อือหือ โอ้ เนื้อแก่งๆ เนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะครับ แน่นๆ อือหือ ละสึกๆแบบนี้นะ อ่ะ พี่ๆดูนะครับ คาบนะครับ หินปูน เปลือกหอยนะครับ อ่า ดูอก ดูคาบนะครับ น้ำมันตังอิ้วนะ โอ้โห สวยๆแบบนี้เลยพี่ดูครับ อ่า อ่า สวยๆแบบนี้ต้องปิดกันแล้วนะครับ สี่ร้อยบาทไม่แพงนะครับ ดูครับ เกรดจดซุ้มนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะ อ่า เอาไปแบ่งญาติพี่น้องได้เลยนะครับ ปีใหม่นี้ อ่า สวยๆแบบนี้เลยนะครับ สนใจรายการไหนทักกันเข้ามานะ อ่า ดูด้านหน้า ด้านหลังนะครับ มวลสารด้านหลังน้ำมันตังอิ้วเพียบเลยนะครับ อ่า ทักกันเข้ามานะ สนใจรายการไหน ปิดบอกปิดคำเดียวนะครับ อ่า รายการที่สิบนะครับ สี่ร้อยบาทนะ ปิดได้ปิดเลยนะครับ ปิดก่อนได้ก่อนนะ อ่า ต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่สิบเอ็ดแล้ว เรามาดูมวลสารกันนะครับ สวยๆแบบนี้เก่าๆอีกองค์นึงนะครับ ดูนะครับ อื้อหือ ดูเนื้อนะ เก่าๆเก่งแกร่งอย่างนี้นะ อ่า ปิดบอกปิดคำเดียวนะ สนใจรายการที่สิบเอ็ดครับ อ่า ทักกันเข้ามานะ อ่า สี่ร้อยบาทเหมือนกันนะครับ อ่า เดี๋ยวดูซูมใหม่ อ่า โทษทีนะครับ อ่า ดูขอบข้าง ดูด้านหลังนะ อ่า ดูครับ น้ำมันตังอิ้ว ดูครับ อื้อหือ ปิดบอกปิดคำเดียวเท่านั้นนะ อ่า สี่ร้อยบาทนะครับ รายการที่สิบเอ็ดนะ สนใจทักกันเข้ามานะครับ สนใจทักกันเข้ามา ต่อไปเป็นรายการที่สิบสองนะครับ รายการที่สิบสอง อ่า ดูครับ อือหือ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อดินลงรักนะครับ สวยๆอย่างนี้ดำๆแบบนี้เลยนะ ชุบรัก เนื้อดินชุบรัก อ่า แบ่งปันกันไปนะครับ อือหือ เนื้อดินชุบรักนี่สวยจริงๆนะครับ อ่า พี่ๆท่านใดนะ สนใจทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ ไม่ต้อง แย่งกันนะครับ ทักกันเข้ามาได้เลย ปิดก่อนได้ก่อนนะครับ อ่า ดูกันช้าๆชัดๆ สวยมากครับ รายการที่สิบสองนะครับ เนื้อดินชุบรักนะครับ อ่า สี่ร้อยบาทนะครับ รายการที่สิบสองนะ แบ่งปันกันไปนะครับ เจริญกรุงพระเครื่องนะ พี่ๆท่านใดสนใจนะ ทักกันเข้ามาได้เลย ครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสามนะครับ รายการที่สิบสามแล้ว อ่า ดูกันช้าๆชัดๆ เราแบ่งปันกันนะ ชอบรายการไหนก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะ สนใจรายการไหนก็ทักกันเข้ามา ดูกันให้ชอบชมกันให้ใช่นะครับ สนใจรายการไหนทักกันเข้ามาได้เลยพี่ๆ อ่า ดูมวลสารด้านหลังนะ อื้อหือ สวยๆแบบนี้นะ ใครเห็นใครก็ชอบนะครับ ทักกันเข้ามาได้เลย อ่า รายการที่สิบสามนะครับ เราแบ่งปันกันไปนะ อ่า สี่ร้อยบาทนะครับ รายการที่สิบสามนะครับ สนใจทักกันเข้ามานะ สนใจทักกันเข้ามาได้เลยครับ พี่ๆท่านใดต่อไปเป็นรายการที่สิบสี่นะครับ รายการที่สิบสี่ อ่า ดูนะครับ มวลสาร อือหือ มวลสารประมาณนี้เลยนะครับ สนใจก็ทักกันเข้ามา พูดคุยกันได้นะ อ่า ถูกใจรายการไหนทักกันเข้ามาได้เลย อ่า แอดไลน์กันเข้ามาได้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับ ทักกันเข้ามาแอดไลน์ไม่ติดนะครับ อ่า ดูมวลสารด้านหลังนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ น้ำมันตังอิ้ว เม็ดหินดินหยกเขียวนะ อ่า ทักมาขอดูรูปนะ ถูกใจเราก็ปิดกันไปนะ ถูกใจเราก็ปิดกันไป ไม่ถูกใจเอาไว้ก่อนนะครับ พี่ๆท่านใดนะ และขอขอบคุณนะครับ สมาชิกใหม่นะครับ ที่เพิ่งเข้ามานะครับ รับชมรับติดตามนะ กดถูกใจกด ติดตามให้เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการรับชมคลิปต่อไปนะ เราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับ อ่า ต่อไปเป็นรายการที่ สิบห้า นะครับ รายการที่ สิบห้า อ่า ดูมวลสารนะครับ อือหือ สวยมากครับ ขาวจั๊วเลยนะ เนื้อใน น่าจะเหลืองอย่างนี้ลงเทียนหรือเปล่านะครับ สวยๆอย่างนี้นะครับ ปิดบอกปิดเลยนะครับ พี่ๆ สนใจทักกันเข้ามานะ อ่า อือหือ สวยๆแบบนี้เลยพี่ๆ ต้องปิดกันแล้วนะครับ สี่ร้อยบาทนะครับ ไม่แพงนะครับ สนใจทักกันเข้ามาได้เลยนะ พี่ๆท่านใดนะ สมาชิกใหม่ๆรีบทักกันเข้ามาเลยนะ รายการนี้นะครับ รายการที่ สิบห้า นะครับ อ่า ดูมวลสารด้านข้างนะครับ โอ้ย อ่า ทักกันเข้ามาได้เลยนะ พี่ดูครับ ทักกันเข้ามา สามารถขอดูภาพเพิ่มเติมได้นะครับ ถ้ายังไม่ถูกใจเราก็ผ่านได้นะ อ่า ถ้าถูกใจพี่ปิดได้รีบปิดเลยนะครับ ช้าไม่ได้นะ บางคนอาจจะปิดก่อนนะครับ มาขอปิดทีหลังก็ไม่ได้แล้วนะ อ่า สี่ร้อยบาทนะครับ รายการที่ สิบห้า สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ปิดได้ปิดเลยนะ อ่า ขอบพระคุณมากครับ อ่า ปิดแล้วอย่างนี้อะไรประมาณนี้นะครับ ต่อไปรายการที่ สิบหก นะครับ รายการที่ สิบหก เนื้อเก่าๆเก่งๆแตกแบบนี้เลยนะ อ่า สวยๆแบบนี้ปิดกันได้ปิดเลยนะครับ ปิดหลายองค์ก็ได้นะครับ ทักกันเข้ามาแตกและแหงแบบนี้เก่งๆแบบนี้เลยนะ โอ้โห งามๆแบบนี้เลยนะ ปิดควบคู่กันไปนะ หลายๆองค์ก็ได้นะครับ ดูครับมวลสารประมาณนี้เลยนะ อ่า อี พี ที่ สี่สิบห้า นะครับ อ่า ปิดบอกปิดเลยนะ ทักเข้า ทักเข้ามาได้เลย อ้าว ย้อนกลับไปปิดทีหลังไม่เจอแล้วนะครับหมด แล้วนะอย่างนี้สวยๆแบบนี้นะ ปิดวันนี้เลยได้ยิ่งดีนะครับ อ่าดูนะครับมวลสารนะ อ่าสี่ร้อยบาทนะพี่ๆสนใจทักกันเข้ามานะสี่ร้อยบาทรายการที่สิบหกนะครับรายการที่สิบหกนะ ดูครับมวลสารสวยๆแบบนี้เลยสวยมากๆครับ อ่า ทุกรายการวันนี้นะอาจจะถูกใจหลายๆท่านนะครับ อ่าหลายๆ ท่านน่าจะสนใจมากๆนะครับเราต้องรีบปิดก่อนนะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะครับ ใกล้จะท้ายสุดแล้วนะครับ นี่เลยนะครับมวลสารนี่นะครับ สวยๆแบบนี้เลยผมชอบจริงๆนะครับเนื้อที่แบบ เงาเงาเงางามอย่างเงี้ยนะ สวยแกร่งดีครับ อ่า ดูครับมวลสารนะสวยๆแบบนี้เลยนะ ช่ำๆแบบนี้เลยนะครับสนใจรายการไหนทักกันเข้ามาได้เลยนะ ดูนะมวลสารด้านข้างนะครับสวยๆแบบนี้นะ โอ้โหด้านหลังก็ไม่แพ้ด้านหน้าเลยนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะ สนใจทักกันเข้ามานะครับ รับชมรับดูกันนะครับ เรามีทุกวันนะครับ อ่า สวยๆแบบนี้นะเม็ดหินดินหยกเขียวนะ เห็นชัดๆเลยนะครับสวยๆแบบนี้เอาไปเลี่ยมไปใช้นะ แบ่งปันกันส่องแบ่งปันกันดูนะสวยๆแบบนี้ปิดบอกปิดคำเดียวเท่านั้นนะครับรายการละสี่ร้อยบาทนะฮะ สนใจทักกันเข้ามาเลยนะครับพี่ๆท่านใดนะ อ่ะ สี่ร้อยบาทรายการที่สิบเจ็ดนะครับ ทักกันเข้ามาได้เลยต่อไปเป็นรายการที่สิบแปดนะครับรายการสุดท้ายนะ รายการสุดท้าย ของ อี พี ที่ สี่สิบเจ็ดนะครับโอ้โหปิดทองลงรักแดงนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับโอ้โห บอกแล้วว่าศึกๆแบบนี้นะ เนื้อแบบนี้นะโอ้โหสวยๆแบบนี้ลงรักด้วยครับปิดทองอีกต่างหากนะ อ่าด้านประทับคุดนะครับคุดประทับนะ โอ้โห สวยๆมากนะครับสมเด็จ รายการนี้นะอ่า อ่าๆแสง อ่าดูมวลสารด้านข้างนะครับมวลสารด้านข้างลงรักแดงนะครับ อืมปิดทองด้วย นี่ดูมวลสารด้านหลังนะครับโอ้โหสวยๆแปลกๆแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับ สวยๆแบบนี้อะไรนี่ครับอาหาดอกบัวพิมพ์ประสูตินะครับด้านหลังตีพิมพ์ประสูติไปนะครับ อ่าไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะดู สมเด็จพระพุทธเจ้านะทรงประสูตินะครับ อ่าด้านหลังนะสวยๆแบบนี้นะ อ่าปิดบอกปิดคำเดียวเท่านั้นนะครับ ปิดบอกปิดคำเดียวเท่านั้นนะแปลกๆแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้นะอ่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นพี่ๆท่านใดสนใจนะทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ รายการนี้สี่ร้อยบาทเท่านั้น อ่าพี่ดูมวลสารเต็มๆนะครับสวยๆแบบนี้นะ สนใจรายการไหนก็ทักกันเข้ามานะดูนะอ่ะ สี่รายการละสี่ร้อยบาทนี้รายการที่สิบแปดนะครับสี่ร้อยบาท อ่าพี่ๆท่านใดนะสนใจทักกันเข้ามาเลยครับเจริญกรุงพระเครื่องนะครับเจริญกรุงพระเครื่อง ปิดบอกปิดคำเดียวเท่านั้นนะครับไม่เกินสามวันนะถึงบ้าน ท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเจริญกรุงพระเครื่องต้องขอขอบคุณนะครับลา ลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับสำหรับสมาชิกใหม่ๆนะเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ